รงนามวงเช็ดเนื้อเช็ดตัวอีกครั้งหนึ่งครับ
ดูว่าวงในเนี่ยทางด้านของเพชรเดชนี่ได้เปรียบนะครับแต่ยกนี้นี่โอ้โหโนบิตะดูว่าออกมาเร็วขึ้นมีเจาะยางต่อยหมัดเอาเลยครับโดนเข้าไปทำท่าสะดุ้งเหมือนกันครับเพชรเดชโอ้แต่มีบวกครับไม่กลัวครับมีหมัดบวกด้วยเหมือนกันเอาละครับมีนับมีน็อกให้เห็นแน่ครับคู่นี้ดูแล้วครับ
โอ้โหนี่แหละครับของดีในรุ่นเล็กครับมาไม่ต้องไปดูเชิงโอ้โหหมัดครับมาโนบิตะ อ่ะตอนนี้เพชรเดชนี่ถอยรอบวกบ้างครับมีศอกแข้งซ้ายครับเดินมาเศร้าแล้วครับแตกไหมถ้าแตกนี่แอนเตอร์ซินจ่ายเลยครับแต่ว่าตอนนี้เลือดยังไม่ออกครับพี่นก
ครับ หน้าแหงนหน้าหงายหน้าปูดไปแล้วนะครับทั้งคู่ เริ่มจะเข้มข้นขึ้นแล้วครับ ล็อกใน เสียบเด้งครับโอ้โหบินตีครับเพชรเดชอาลี
วงในนี่เห็นเลยนะครับทางด้านของเพชรเดชแข็งแรงเหลือเกินครับบิดตีกระทุ้งตีเข้าไปเอาเลยครับโนบิตะไม่สนพยายามผลักออกไปเจาะยางต่อยหมัดอาชีพถนัดนะครับโอ้ยเอาละครับศอกเอาทำท่าไม่ดีเหมือนกันมาแล้วครับหมัดตอนนี้ไม่ปล่อยโอกาสแล้วทางด้านของโนบิตะโอ้โหแต่ว่าเพชรเดชนี่ต้องพยายามล็อกไว้ก่อนครับ
โอ้โหลีลาการต่อยน่ากลัวครับแต่ว่าวงในครับวงในเพชรเดชเข่าอาชีพหน้าบ้านแขวนป้ายอยู่แล้วครับว่ารับจ้างตีเข่าตีได้ไหมแหมศอกต้องระวังด้วยนะครับพอเข้าไปจะคว้าคออาจจะโดนศอกได้ครับ
นอกได้ในดีครับ ต้องใช้ไหลทั้งนอกทั้งในครับอ้าวครับ คนหนึ่งแข้งคนหนึ่งกำปั้นครับ ใส่กันแล้วโอ้ยกวาดลูกนี้ล้มลงไปครับลุกขึ้นมาใหม่พร้อมสู้ต่อไป
เบียดไปเรื่อยแล้วโอ้โดนครับไม่ใช่ไม่โดนนะครับโดนนะครับทางด้านของเพชรเดชเอาเลยครับวงในก็แทงสวยๆเหมือนกันมาครับตอนนี้มาไล่กันการจับการกระทุ้งเข่าเนี่ยดูว่าทางด้านของเพชรเดชได้เปรียบนะครับแต่ว่าโนบิตะก็มีคอยดันหน้าคอยแทงโต้คืนครับเอาเลยครับดูสนุกแน่ครับอย่างนี้ไม่ยอมก็อ้าวหมัดมาแล้วครับ
โอ้โหนอกกับในชัดเจนเลยครับโนบิตะได้นอกต่อยหมัดวงในเป็นของเพชรเดชครับ จับได้ไหมแม่มันใกล้เชือกใกล้เชือกตีได้ไหมยังตีได้อยู่ถ้าตีได้แบบนี้กรรมการให้ตีอยู่ครับ
สมราคาครับ นอกเป็นของในไอเป็นของยูครับมาเลยครับวัดกันครับ ร้อยเอ็ดกับสุราษฎร์ใครจะเข้มข้นกว่ากัน มาแล้วของดีแต่ละภาคครับ ปลาร้าแลกกับสตอเดือดอาลี
เบียดไปเรื่อยแล้วนะครับตอนนี้ทั้งนั้นนะครับมาแล้วครับวงในจะสู้ในด้วยนะครับตอนนี้โอ้โหแต่โดนหนักๆเข้าไปนี่ทำท่าจะช้าลงไปเหมือนกันครับโนบิตะ
โอ้ยก3ยก3เท่านั้นครับนี่เป็นยกโอ้โหต้องบอกว่าเป็นยกคุณภาพเลยครับ โอ้โหถ้าร่างกายไม่ดีซ้อมมาไม่ถึงยืนแบบนี้โย้น
โอ ยลาจากด้วยเข่าลอยเดี๋ยวกลับมาครับสร้างความสนุกสนานครับสมราคาครับ มวยมันวันศุกร์ต้องอย่างนี้ครับ วัดกันที่ศาสตราวัดกันที่อาวุธ เรื่องตลาดหลักทรัพย์เป็นสิ่งสมมุติครับนี่คือการต่อยอดส่งเสริมเยาวชนครับ ของดีจากร้อยเอ็ดสุราษฎร์ธานีมาแล้วครับคุณออสครับ
นี่แหละครับโอ้โหมวยมันวันศุกร์ทำไมแฟนมวยติดงอมแงมเพราะชกกันแบบนี้ครับ ยกนี้นี่ดูว่าเพชรเดชเปิดเกมครับเพราะว่าอยู่ห่างนี่มันมีโอกาสโดนหมัดครับ ขยับโนบิตะนี่ก็โอ้โหโดนแข้งเกี่ยวได้ต่อยท้องครับโอ้โหโดนบ้างครับโนบิตะ
เอาละครับมีบวกตลอดเหมือนกันนะครับเพชรเดชวงในแล้วครับต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในตีเข่าเลยแต่ว่าโนบิตะนี่ไม่สนแน่นะครับพยายามจะเบียดเข้าไปเรื่อยมีจิ้มลำตัวด้วยเอาละครับมีศอกเอาโดนเข้าไปยังไงครับโอ้โหจิ้มเข้าไปเรื่อยนะครับลำตัวโดนเข้าไปทำท่าจะหยุดแต่ก็ไม่สนนะครับตอนนี้พยายามเบียดปล้ำในตีเข่าแล้วครับเพชรเดช
เกมเปิดเต็มที่แล้วนะครับทั้งคู่ครับยืนซดกันเลยครับทีต่อที หมัดเข่าศอกประเคนเข้าไปครับ
โอ้
กรรมการบนเวทีก็สนุกไปด้วยครับออสครับ
นี่แหละครับนี่แหละครับโอ้โหทีมงานพี่ดีจัดให้เชียร์เลยครับอ้าวชอบแบบไหนชอบแดงหรือว่าชอบน้ำเงินครับเชียร์กันไม่ถูกล้มไปอีกแล้วครับโนบิตะ
โอ้โหกระโดดแทงเข่าลอยนี่สวยๆ2ดอกแล้วนะครับโนบิตะเอาละครับวงในอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้พออยู่นอกนี่เสียเปรียบนะโอ้โหตอนนี้ล็อกมาคอล็อกคอมาตีแล้วครับ
แม่หิ้วมาตีอย่างนี้ เสียเหลี่ยมเลยครับแม่โดนเข้าไปโนบิตะ เขาพยายามจะงัดศอก นอกได้ในโดนอีกแล้ว ถอดหัวออกไม่ออกครับ โอ้โหลูกเทรนเข่าของเพชรเดชวอสังวภัยลูกศิษย์รองแต้มนี่เข่าระเบิดเลยครับคุณออสครับ
วงในนี่ของชอบเลยครับมาแต่ว่ากว่าจะเข้าไปก็ต้องโดนก่อนเอาตีแล้วมาโนบิตะตั้งกำแพงอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ แกตีทุกท่าเลยครับตอนนี้เพชรเดช
พอตีได้นี่ชัดเจนเลยนะครับดูว่าทางด้านของโนบิตะนี่เริ่มแผ่วเลยทางด้านของเพชรเดชเองก็ได้ช่องแล้วไม่สนแล้วตอนนี้ปั้มในอย่างเดียวฟัดอย่างเดียวตีอย่างเดียวโอ้โห เอาละครับตอนนี้โดนเข้าไปเยอะๆนี่ทำท่าจะแผ่วไปเหมือนกัน
โอ้โหดูครับไม่มีช่องไฟเลยครับทางด้านของเพชรเดช อย่างที่เรียนไว้ครับรับจ้างตีเข่าทั่วราชอาณาจักรครับ หนีไม่ออกครับทำยังไงดีครับโนบิตะ หนีไม่ออกก็ต้องสู้ครับคุณออสครับ
กินอะไรมาครับ เพชรเดชกินอะไรมาครับต้นนี่โอ้โดนหมัดบูบไปว่ามาครับมาแต่ว่ายกนี้วงในเอามาอีกแล้วครับโนบิตะนี่เป็นมวยไม่มีหลายก๊อกโอ้โหแต่มาเจอเข่าเม็ดนี้ครับ โอ้โหพักก่อนครู่เดียวครับยังเหลืออีก3 นาทีครับ สุดท้ายครับเอาโอ้ยโอ้ยโอ้โหออกมารัวกำปั้นเลยครับโนบิตะมาถ้าวันนี้นี่พลิกได้นี่ดังระเบิดแล้วมาต่อยน่ากลัวครับโอ้โหเพชรเดชต้องตั้งรับให้ดีครับถ้ากาดตกนิดเดียวมีโอกาสเลยครับ
ต้องเร่งให้สุดแล้วนะครับทางด้านของโนบิตะ เร่งได้ไม่ได้แม่แต่ว่ามือของเพชรเดชนี่เหนียวหนึบเลยครับอาลี
โดนเข้าไปนี่หน้าสะบัดไปเหมือนกันนะครับเอาละครับยังไม่ละความพยายามประมาทไม่ได้นะครับมวยหมัดมวยศอกเนี่ยอันตรายทุกวินาทีอยู่แล้วนะครับทางด้านของโนบิตะต้องพยายามเบียดต่อยหมัดนะครับเพชรเดชเองก็รับไม่ได้นะครับต้องโต้นะครับประมาทไม่ได้ครับ
โอ้โหเป็นนักมวยที่มีโอ้ยหมัดมายังโดนอยู่นะครับเพชรเดชโอ้โหหลังพิงเชือกเมื่อไหร่นี่เสียวเมื่อนั้นเลยครับ
ต้องวนให้เป็นหนีให้ออกครับ แม่ตัวเองนั้นมวยเข่าครับอีกคนหนึ่งนั้นมวยหมัดมวยศอก ครับกับเวลาที่เหลือครับดูครับ ได้ไม่ได้โดนไม่โดนครับซ้ายหน้าดีดไปเรื่อยครับทางด้านของเพชรเดช ไม่ใช่ดีดเปล่าๆแล้วดิสเบรกไปด้วยครับ
ครับหรือว่าถอยตั้งรับเยอะๆเนี่ยแหละครับหมัดดูนะครับปล่อยให้ทางด้านของโนบิตะนี่เดินต่อยหมัดนะครับถ้าปล้ำในไว้ได้นี่ดูว่าได้เปรียบเลยแต่ตอนนี้มาถอยนี่ทำให้มีเสียวเหมือนกันนะครับ
รวบไว้ก่อนเลยครับเพชรเดชเผาเวลาครับแล้วก็เป็นการป้องกันตัวเองด้วยครับ โอ้โหเชื่อว่าคู่นี้นี่เข้าไปอยู่ในใจของแฟนมวยทาง True4U ทุกคนแล้วครับ113 ปอนด์แต่ชกกันแบบนี้ครับ
สมราคาครับ กับเวลาที่เหลือ ยังไม่ยอมง่ายๆครับโดบิตะ ชื่อน่ารักเหลือเกินโดนนะครับหมัดของโดบิตะ แต่ว่าความทนทรหดของเพชรเดชครับดูครับ แม่มือนี่เหนียวเป็นคีปักตายเลยครับพยายามล็อกไว้ล็อกไว้ครับอาลี
โอ้โหดูนะมาเป็นชุดเลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกเอาเลยครับนี่นะเป็นคนอื่นนี่ไม่แน่นะครับแต่นี่ว่าเพชรเดชนี่เขาแข็งแรงแล้วก็เหนียวอยู่แล้วนะครับเอาเลยครับไม่ยอมเสียเปรียบดูมาเลยครับไม่ยอมครับระฆังยังไม่ดังนี่หมดยกสุดท้ายไม่ดังนี่ไม่ยอมจริงๆโนบิตะ
โอ้โหหัวใจนี่ ต้องกดไลค์ให้เลยครับมีเข่าลอยด้วยครับโนบิตะไม่ใช่ไม่โดนนะครับเพชรเดชก็โดนเยอะครับ แต่เป็นมวยที่ท่าทรหดนี่ดีอยู่แล้วครับ ถ้าเป็นคนอื่นประเภทคางกระจกคางเปาะนี่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่นก
พยายามจะดึงศอกกลับครับฮิรันม้วนแผ่นดินครับ โดบิตะ แกสู้ทุกวินาทีจริงๆครับจนหยดสุดท้ายครับ ต้องชื่นชมทั้งคู่ครับ รอกรรมการรวบรวมใบคะแนนเท่านั้นครับอย่างเป็นทางการครับ นี่ครับภาพที่สวยงามเหนือสิ่งอื่นใดครับ ใบแรก เกิดไกลเกาเกลี้ยงครับ ใบที่สองปริวัติแขกสินธร สุดท้ายไปที่พงพัฒน์ว่องไวนะครับ หันมาทางมุมน้ำเงินครับทางด้านของเพชรเดชวอสังวภัยครับ ลูกศิษย์ของรองแต้มครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนโดบิตะซินโนมวยไทย ยินดีกับผู้ชนะด้วยครับให้กำลังใจกับผู้แพ้